สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้ตามกระแสจะพาท่านผู้ชมทุกท่านแก้เซ็งแก้เหงานะครับ ไม่ได้เล่นสงกรานต์กันจริงๆ วันนี้มาเล่นสงกรานต์แบบออนไลน์ก็ได้นะครับ นี่หน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับ คลายเครียดนะครับ มาดูวิธีการนะครับ การเล่นสงกรานต์ออนไลน์ มาดูวิธีทำเลยนะครับ หยิบโทรศัพท์ขึ้นมานะครับ เข้าไปที่ Google เลยนะครับ แล้วก็เข้าไปที่ sanook dot com นะครับ วันนี้เราจะเล่นของ sanook dot com เข้ามาก็จะมีช่องสาดน้ำออนไลน์นะครับ คลิกเข้าไปตรงนี้เลยนะครับ ก็จะมีหน้าตาอย่างนี้นะครับ เราก็คลิกถ่ายรูป หารูปถ่ายนะครับ เอาในคลังภาพของเราก็ได้ หรือเราจะถ่ายใหม่ก็ได้นะครับ อันนี้ผมถ่ายใหม่นะครับ ถ่ายกันสดๆ เหมือนกับเล่นตอนนี้เลยนะครับ เล่นสดเลยนะครับ ก็เลือก action ตามที่เราพอใจนะครับ รอสุดๆ พออัปโหลดรูปภาพขึ้นมานะครับ ก็จะโหลดข้อมูลรอก่อนนะครับ อันนี้ได้มาแล้วนะครับ ต่อไปเราก็จะหมุนให้มันได้ข้างบนนะครับ ให้มันตรง หรือว่าเราจะถ่ายใหม่ก็ได้ถ้าไม่พอใจนะครับ อันนี้เราพอใจแล้วก็เราก็เล่นเลย สาดน้ำเปียกเลยทีนี้นะครับ ก็จะมีข้อความขึ้นมาให้เราด้วยนะครับ เก๋ไก๋ หน้าร้อนต้องยกให้ไทย แต่น่ารักกว่าใคร ต้องยกให้เราว่างั้นนะครับ เราต้องการที่จะแชร์เข้าไปใน Facebook เราก็แชร์ได้เลย แล้วก็เล่นใหม่ก็เล่นนะครับ อันนี้ผมจะแชร์เข้าไปใน Facebook นะครับ เพื่อแชร์ให้เพื่อนๆใน Facebook ได้เล่นได้เห็นนะครับ เขียนอะไร action เขียนแคปชั่นสักหน่อยนะครับ สวัสดีสงกรานต์แล้วกันนะครับสวัสดีสงกรานต์ พอเราได้แล้ว เราก็กดโพสต์ออกไปเลยนะครับ อ่า ก็จะได้หน้าตาอย่างนี้ในหน้าวอลของเรานะครับ หน้าโพสต์ของเรา อันนี้เรามาตรวจสอบหน้าจอของเราได้ว่ามันขึ้นมาโชว์เป็นหน้าตายังไงหลังจากที่เราโพสต์ไปแล้วนะครับ อ่า เราก็ฟีดอัปเดตหน้าฟีดของเรานะครับ มาหรือยัง นี่ก็ได้แล้วนะครับ อย่างนี้หน้าตาเล่นสงกรานต์นะ ปีนี้ได้เล่นสงกรานต์แล้วนะครับ จะมีคนถูกใจหรือเปล่าไม่รู้นะครับ น่าจะมีประมาณสาม สามคนนะครับดูแล้ว